สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของหกไม้เท้านะคะ การงานมีความโดดเด่นนะคะ ยังคงได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากคนหมู่มากนะคะ ไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความเรียกว่าการกระตือรือร้นนะคะ การเรียนรู้นะคะ หกไม้เท้าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนเรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เดินทางแล้วจะโชคดี เดินทางแล้วจะรับทรัพย์ด้วยนะ รวมถึงอิทธิพลของเด็กถือไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า หรือว่าจากบริวารอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้นั่นเองค่ะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าคนวันอาทิตย์วันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าเป้าหมาย หรือจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ก็มีบ้างเนาะเรื่องราวปัญหาเครียดเครียดทุกความอึดอัดความไม่สบายใจความกังวลนะคะ หรืออาจจะกำลังภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกัน บางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการคิดการวางแผนการตัดสินใจนะคะ กับบางอย่างบางเรื่องราว ซึ่งก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าอึดอัดใจมีความอึดอัดใจอยู่นะคะ เรียกว่าข้างนอกดูสดใสดูร่าเริงดูไม่มีอะไรแต่ภายในใจเนี่ยมันมีความคิดความกังวลอยู่ในใจลึกๆอยู่นั่นเอง เรียกว่าทุกๆอย่างเดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านไปนะคะ เพียงแต่ว่าบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่าการเงินเนี่ยนะคะ อิทธิพลของไม้เท้าเป็นไพ่ของความขยันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยตามหน้าไพ่ไพ่บอกว่าคุณก็ยังดูแลตัวเองได้ ยังมีรายได้ มีการเงินเข้ามา แต่อาจจะเครียดในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระที่อยากจะเคลียร์ อยากจะจัดการ อยากจะสะสางให้มันเสร็จสิ้นนั่นเองค่ะ ถ้าโชคลาภคนวันอาทิตย์วันนี้มีโชคจากงานมากกว่านะ ส่วน ความรักนะคะ วันนี้ความรักเรียกว่ามองตาก็รู้ใจแล้วกันนะ เรียกว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน อาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ ไม่ได้เอาใจกันมากมายเนาะ บางคู่อาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วนั่นเอง หรือถ้าเป็นคนโสดนะ มีคนที่คุณแอบชอบแอบมองแอบปลื้มอยู่นะคะ แต่ถามว่าถูกใจหรือยังก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียว สุขภาพวันนี้คนวันอาทิตย์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะปวดเมื่อยช่วงหลังช่วงเอวนะคะ บางคนเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบาย หรือคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับช่องคลอดมดลูกด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จ เธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขหนึ่ง และเลขสามค่ะ คนวันอาทิตย์ถ้าจะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับหยูกยารักษาโรค หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอาทิตย์ค่ะ เลขนำโชคตัวเลขจากเด็กจากกุมารนะคะ ต่อไปมาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์อิทธิพลของห้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์ดูเหมือนค่อนข้างจะเครียดๆนะ สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เรียกว่าสุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยมันเออมันอาจจะเกิดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียเหนื่อยละหอละเหี่ยใจ ก็เลยอาจจะส่งผลมาในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกันนะ บางคนเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ ช่วงนี้ Temperance อาจจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะ บางคนเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าฮอร์โมนภายในร่างกายที่อาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนนะคะทำให้ช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะเรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนง่ายนะคะหรือนะคะสุขภาพร่างกายก็อาจจะมีมึนๆงงๆเข้ามาใครที่ขับรถก็ต้องระมัดระวังนะโรควูบหน้ามืดนะคะไพ่เดอะสตาร์นะคะเป็นไพ่ของการหยุดพักพักผ่อนนะคะบางคนอยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะคะหยุดนอนพักรักษาตัวรวมถึงคนที่คนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยนะส่วนการการค้าขายวันนี้อาจจะดูเงียบๆซบเซาไปบ้างนะคะในเรื่องของการค้าขายวันนี้จะเดินทางไปไหนก็เช็คตรวจสภาพรถให้ดีก่อนการเดินทางก็แล้วกันเพราะว่าบางคนอาจจะมีการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำป่าเขานะคะส่วนการเงินนะช่วงนี้ห้าเหรียญขึ้นมาเลยนะเรียกว่าการเงินต้องวางแผนให้ดีต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์ด้วยนะคะไม่อย่างนั้นอนาคตมีแนวโน้มที่การเงินจะลำบากได้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์สลับไปสลับมาให้ดีค่ะจะมีโชคค่ะความรักช่วงนี้ก็เรียกว่าเป็นไพ่ของคำว่าการดูแลกันประคับประคองกันไปช่วยเหลือกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคนโสดเนี่ยมีคนคุยแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวค่ะสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะเธอควรออมเงินไว้บ้างอนาคตจะได้ไม่ลำบากค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขสี่และเลขเจ็ดค่ะ คนวันจันทร์วันนี้ถ้าจะทำบุญทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์ ต่อไปมาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารอิทธิพลของดาบปัญหาอุปสรรควันนี้ดูเครียดนะอึดอัดนะคะเรียกว่าพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้กล้ำกลืนฝืนทนเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวหรือสองดาบนะคะช่วงนี้ไม่อยากเจอเจอผู้คนไม่อยากพบเจอกับใครเลยนะอยากจะอยู่เงียบๆนะคะคนเดียวคิดทบทวนนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆสองไม้เท้านะคะเป็นไพ่ของคำว่าการเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะเรื่องราวข่าวดีจากทางไกลหรืออาจจะมีการวางแผนวางแผนในเรื่องของคำว่าพรุ่งนี้อนาคตแต่ก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่แบบ ลงมือทำแบบชัดเจนนะยังคงเป็นไพ่ของคำว่าการยืนมองนะคะเฝ้ารอหรือว่าการยังอยู่ที่เดิมอยู่นั่นเองนะคะ The World นะคะเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องกับออนไลน์ค้าขายต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือ The World เนี่ยถ้าในเรื่องของการค้าขายอาจจะต้องไปมองในเรื่องของกลยุทธ์ในเรื่องของการตลาดงานออนไลน์การสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มการสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองนะคะหรือว่าให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์นะคะที่เราขายอยู่นั่นเองนะคะช่วงนี้การงานบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะรอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรอคอยการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือกำลังรอลุ้นอยู่หรือว่าอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเลือกเอ๊ะจะไปทางไหนดีนะคะการตัดสินใจนั่นเองค่ะส่วนการเงินนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะมีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์ผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะอ่าช่วงนี้การเงินบางคนก็ดูเครียดๆนะเงินมันค่อนข้างจะตึงๆนะคะหมุนไม่ค่อยจะทันส่วนความรักวันนี้นะคะก็เรียกว่าคนวันอังคารวันนี้ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะทำให้มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความรักรักไม่ได้หวือหวานะคะรักมันอาจจะดูเงียบดูเหงาหรือคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะกำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคุณดูนิ่งไปเงียบไปบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆกับคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเช้ามาก็ยิ้มให้กันบ้างนะคะพูดคุยมองหากิจกรรมทำร่วมกันนะ เรียกว่ารักมันไม่ได้แย่นะคะแต่บางครั้งมันอาจจะแค่ขาดความเข้าใจส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดนะแต่ดูเหมือนมีคนแอบชอบแอบมองแอบส่องแอบติดตามคุณอยู่ค่ะสุขภาพคนวันอังคารจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาค่ะแสบตาปวดตาสายตาผ้ามัวนะคะสายตาสู้แสงไม่ได้ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารบ้างค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเองเพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขสองและเลขหนึ่งสำหรับคนที่ชอบนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธ Justice นะคะความคิดการจัดการการวางแผนนะคะความรอบคอบ Justice เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าหมกมุ่นเนาะอยู่กับบางสิ่งบางอย่างอยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำหรืออาจจะกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ช่วงนี้คิงเหรียญนะคะจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะหรือบางคนเนี่ยมีโชคเข้ามาด้วยนะตัวเลขจากเอกสารนะคะหรือซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะเรียกว่าอาจจะพอมีโชคเข้ามานะคะ ไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ของคำว่าเงินหมุนเหมือนกันนะช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์นะคะ จำนองจำนำหรือไพ่สองเหรียญเนี่ยบัตร เอ ที เอ็ม ก็กดเข้ากดออกกันเลยนะ เพราะฉะนั้นการเงินเรียกว่ายังไม่ได้นิ่ง ยังไม่ได้แบบ อยู่ตัวนะคะ อาจจะอยู่กับคำว่าเงินหมุนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็บริหารในเรื่องของการเงินให้ดี หรือถ้าในเรื่องของการงานเนี่ยงานที่ทำอยู่คุณยังมั่นคงอยู่นะแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังเนาะเอาปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนนะ ส่วน โชคลาภนะคะ ผู้ชายลักษณะขาวท้วมจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้ค่ะ ความรักวันนี้นะคะก็เรียกว่า ความรักมันดูลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างบางเรื่องบางราวนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ เรียกว่ายังมีในเรื่องของคำว่าการช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีอยู่นะคะ ส่วนคนโสดหมอฟ้ามองว่ายังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดอยู่นะ ถึงจะมีคนคุยแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ สุขภาพจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะอยู่บ้างค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ เธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขห้าและเลขสองค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสสามไม้เท้านะคะะการออกเดินทางนะคะ การไปผจญภัยสู่โลกกว้างนะ หรือไพ่สามไม้เท้าเนี่ยนะคะ คนวันพฤหัสค่อนข้างจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือสามไม้เท้าจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อการเดินทางงานสื่อสารก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีถ้วยรอบคอบนะคะ ระมัดระวังนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ยรอลุ้นรอคอยเรื่องราวข่าวดีอาจจะมีบ้างเรื่องราวให้ต้องอึดอัดทุกข์ไม่สบายใจวันนี้ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะ คนวันพฤหัสเนาะเพราะมีอิทธิพลของสามดาบอาจจะมีเรื่องราวเข้ามากระทบกระเทือนความรู้สึกนะคะอ่าหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวข่าวข่าวทำให้เรารู้สึกว่าตกอกตกใจก็ได้ด้วย อาจจะเป็นปัญหาเก่าเรื่องราวเดิมนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกัน เกิดการเข้าใจผิดกันยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะคำพูดกันด้วยก็แล้วกันในวันนี้ การเงินนะคะ บางคนนี้กำลังรอลุ้นรอคอยนะคะ ว่าจะมีโชคหรือเปล่า ใครที่ชอบเสี่ยงโชคบวกบวกลบลบให้ดีด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมาได้นะคะส่วนความรักนะคะ ก็เรียกว่าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวให้กับคนรักก็พยายามมองหากิจกรรมทำร่วมกันบ้าง พูดคุยกันบ้างนะ รักมันจะได้ไม่ดูเหงาไม่ดูแย่จนเกินไปค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดนะ บางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆหรือเปล่านะคะ สุขภาพช่วงนี้สุขภาพจิตสุขภาพใจไม่ค่อยแข็งแรง บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ เหนื่อยง่ายหอบง่ายด้วย มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ รู้ไหมมีใครบางคนอยากกอดเธอจะแย่อยู่แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง และเลขสามค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนวันศุกร์ไพ่ Hermit เก็บตัวนะคะ ช่วงนี้คนวันศุกร์เรียกว่าค่อนข้างจะดูออยู่กับตัวเองมากกว่า หันมาคิดทบทวนเรื่องราวสิ่งต่างๆนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเอง แล้วก็บางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหมกมุ่นอยู่กับการเรียนรู้นะคะ เรียกว่าช่วงนี้คนวันศุกร์จะทำอะไรนี้ค่อนข้างจะคิดพินิจพิจารณามากขึ้น มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ คิงถ้วยนะคะ ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในเรื่องของอาหารของกินสิ่งต่างๆ แต่การเงินเนี่ยคนวันศุกร์รู้สึกรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะประหยัดอดออมมัธยัสถ์มากขึ้นนะ ไม่มีอะไรที่ได้มาแบบง่ายดายสำหรับคนวันศุกร์นะคะ เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเลยทีเดียวนะ ในวันนี้หนึ่งดาบนะคะ อะไรที่ คุณทำเองจัดการเองได้สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ และหนึ่งดาบเนี่ยไม่ว่าคุณจะคิดหรือว่าจะทำอะไรขอให้คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคะ เรียกว่าไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้นะคะ แต่บางอย่างก็อาจจะต้องรอเวลานิดนึงเนาะ มันอาจจะยังไม่ได้ทันใจเลยในทันทีนะคะ เรียกว่าช้าๆแต่ชัวร์ค่ะ การเงินใครที่บอกว่าการเงินตึงจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายเหมือนที่บอกนะคะ สุดท้ายตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน โชคลาภนะคะ เลขที่ชอบเลขที่เราคิดว่าใช่เลยค่ะ ความรักนะคะ วันนี้ดูเงียบเหงานะ แต่ก็ไม่ได้อ้างว้างจนเกินไป เรียกว่าต่างคนต่างก็มีพื้นที่ของกันและกันมากกว่าค่ะ ส่วนคนโสดนี่วันนี้ยังอยู่ในโหมดของคำว่าโสดสนิทอยู่นะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์บ้างค่ะ ฝึกฝึกนะคะ ฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเองค่ะ อะไรที่เราไม่ได้มีความเก่ง ไม่ได้มีความชำนาญก็ต้องหมั่นฝึกฝนก็แล้วกันนะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้า มีเลขห้า และเลขหนึ่งค่ะ สำหรับคนวันศุกร์ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะคะ คนวันเสาร์ไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่ใบนี้มักจะเป็นที่ปรึกษา ให้กับบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลย หรือวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำกับคนวันเสาร์ก็ได้ด้วยนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าเป็นคนใจดี มีน้ำใจชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มักจะเป็นที่พึ่งให้กับที่พึ่งทางใจให้กับคนรอบข้างได้ดีเลยทีเดียวนะ เมจิกเชียนนะคะ การเรียนรู้นะคะ เรียกว่างานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการติดต่อการสื่อสารนะคะโดยค่อนข้างจะโดดเด่นค้าขายงานเซลล์นะคะ เมจิกเชียนเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้นะ รู้รอบตัวรู้รอบด้านนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ แล้วก็วันนี้อาจจะมีเรื่องของคำว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามา หรืออาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆที่สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทำนะคะสิบไม้เท้านะคะ งานเยอะงานยุ่งนะ บางคนวันหยุดก็ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อน หรือวันหยุดนะคะ ก็เรียกว่าหยุดงานแต่ก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ยังคงคุยในเรื่องของงานมีการติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานอยู่เลยนะคะ เพราะสิบไม้เท้าแบกงานกลับบ้านเลยทีเดียวนะ ในเรื่องของการเงินยังเรียกว่ายังมีรายได้มีการเงินเข้ามานะคะ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถของตัวคนวันเสาร์นั่นเองนะคะ ถามว่ามีคนช่วยในเรื่องของการเงินไหม ก็อาจจะมีนะ ถ้าใครที่การเงินตึงเรียกว่ามีคนช่วยนะคะ อาจจะเป็นคนคนรักคนในครอบครัว คนใกล้ตัวนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ ส่วนความรักถือว่าเป็นความรักที่ดีนะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ ให้คำปรึกษาคำแนะนำนู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆกันดีเลยทีเดียว เรียกว่า อดทนฝ่าฟันไปด้วยกัน ถ้าเป็นคนโสดมีคนคุยนะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ชัวร์นะคะ สุขภาพคนวันเสาร์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่หลังช่วงเอวค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์บ้างค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง และเลขศูนย์ค่ะ มาดูเลขนำโชคนะคะ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะ เลขหนึ่ง ขอโทษ <laughs> เลขสี่ เลขหก เลขเก้า และเลขหนึ่งนะคะ ก็ขอให้รับทรัพย์รับโชคนะคะ ตามกำลังบุญของแต่ละบุคคลนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ